วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดปลาจตุจักร สถานที่รวบรวมปลาสวยงามและสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มาเดินดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรกันบ้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย ตลาดปลาจตุจักรตั้งอยู่ข้าง JJ Mall เราจะแบ่งออกเป็น 2 โซน คือ โซนห้องเช่า ซึ่งจะเปิดทุกวันเวลา 10 โมงถึง 18 นาฬิกา และโซนลานเร่จะเปิดเฉพาะวันพุธ เวลา 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น มาเดินดูโซนลานเร่กันค่ะ ในโซนนี้จะวางขายพวกปลาต่างๆ รวมไปถึงกุ้งเต่าและหอยแพ็คใส่ถุงพร้อมขายแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันที่ปลากัด ปลากัดเป็นหนึ่งในปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย พวกปลาจะถูกบรรจุใส่ไว้ในถุงพลาสติกใสเพื่อจำหน่ายในตลาดปลาแห่งนี้ ซึ่งทำให้มองเห็นได้ง่าย และเป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้คนค่ะ ปลากัดมีสีสันหลากหลาย เช่น แดง น้ำเงิน ดำ ขาว และบางตัวก็มีลวดลายผสมกันอย่างสวยงาม สีสันสดใสของพวกมันเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่เลี้ยงปลาเป็นอย่างมาก ส่วนลักษณะหางและครีบของปลากัดจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แต่ละชนิด ปลากัดเป็นปลาที่มีพฤติกรรมค่อนข้างดุ เมื่อเจอปลากัดตัวอื่นๆ มันจะกางครีบเพื่อข่มขู่คู่ต่อสู้ ดังนั้นการเลี้ยงปลากัดควรเลี้ยงแยกกันเพื่อป้องกันการกัดกัน ปลากัดมีหลายสายพันธุ์ เช่น ปลากัดหม้อ ปลากัดจีน ปลากัดฮาล์ฟมูน ปลากัดคาเทล ปลากัดแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะและสีสันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การเลือกสายพันธุ์ปลากัดที่ชอบนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการและรสนิยมของผู้เลี้ยงค่ะ นอกจากปลากัดแล้วก็ยังมีปลาอื่นๆอีกมากมาย แต่มาดูกันค่ะ ปลาสอดเป็นปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยงในตู้ปลา เนื่องจากความสวยงามและความทนทาน สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ปลาสอดมีสีสันหลากหลาย เช่น แดง ส้ม เหลือง ขาว ดำ และบางครั้งอาจมีลวดลายที่สวยงาม ปลาสอดเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ง่าย เพศเมียสามารถออกลูกได้ทุกๆ 4-6 สัปดาห์ ลูกปลาสามารถเลี้ยงในตู้เดียวกับปลาผู้ใหญ่ได้ แต่ควรมีที่หลบภัยให้ลูกปลาเพื่อป้องกันการถูกกินค่ะ ต่อมาคือปลาทอง ปลาที่ได้รับความนิยมมากในบ้านเรา เพราะเป็นสัตว์มงคลที่เหมาะกับการนำมาตกแต่งในบ้าน เพื่อเสริมโชคลาภให้กับผู้อยู่อาศัย มีปลาทองในบ้านก็ย่อมมีความมั่งคั่งและการเงินที่ไหลมาเทมา เหมือนปลาทองที่ว่ายอยู่ในน้ำ ปลาทองในภาษาจีนเรียกว่าจินอยู่ พ้องเสียงกับคำว่าอยู่หวี ที่แปลว่าล้นเหลือ ไม่แน่ใจว่าภาษาจีนนี่เราออกสำเนียงถูกป่ะนะคะ ปลาที่ชื่อมงคลขนาดนี้ก็เป็นปลาอีกหนึ่งชนิดที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อเสริมดวงการเงินและความมั่งคั่ง และเสริมฮวงจุ้ยทางด้านการเงินให้มีอย่างล้นเหลือ เหลือเฟือ ต่อมาคือปลาหางนกยูง เป็นหนึ่งในปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวงการการเลี้ยงปลาตู้ เนื่องจากสีสันที่สวยงาม ความหลากหลายของลวดลาย และความทนทานที่เลี้ยงง่าย ปลาหางนกยูงเป็นปลาที่มีความสงบและไม่ก้าวร้าว สามารถอยู่ร่วมกับปลาสายพันธุ์อื่นๆได้ดี ปลาหางนกยูงชอบว่ายน้ำในระดับกลางถึงผิวน้ำ แล้วเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ควรมีพื้นที่ว่างในตู้ปลาสำหรับการว่ายน้ำ สำหรับการดูแลปลาหางนกยูงนั้นไม่ซับซ้อนมาก เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลี้ยงปลาสวยงามค่ะ นอกจากปลาสวยงามต่างๆแล้ว ที่นี่ยังมีสัตว์น้ำอื่นๆ เช่น เต่า กบ หอย ปู และกุ้ง ที่มีสีสันและรูปร่างที่น่าสนใจ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสัตว์น้ำค่ะ แล้วก็นอกจากสัตว์น้ำแล้วที่นี่ก็ยังมีขายพวกพืชน้ำต่างๆอีกด้วยค่ะ มาดูโซนห้องเช่ากันบ้างค่ะ โซนนี้จะเป็นตู้ปลา ในบางร้านเราสามารถเลือกช้อนปลาได้เอง นอกจากปลาแล้วก็ยังมีสัตว์น้ำอื่นๆ รวมถึงมีอุปกรณ์การเลี้ยงปลาจำหน่ายอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นตู้ปลาในหลายขนาด เครื่องกรองน้ำ อาหารปลา และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เพื่อให้การเลี้ยงปลาของคุณสะดวกและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ การเดินทางไปตลาดปลาจตุจักรในกรุงเทพสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ สำหรับใครสะดวกมาทางรถไฟฟ้า BTS สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีหมอชิต จากนั้นออกทางออกหนึ่งและเดินต่อไปยังสวนจตุจักร อาจจะเดินไกลอยู่นิดนึงนะคะ หรือว่าสามารถเลือกนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะแพงนิดนึงค่ะ สำหรับใครที่เดินทางมา จากรถไฟฟ้า MRT ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ นั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีจตุจักร จากนั้นออกทางออกที่ 1 หรือ 2 และเดินต่อไปยังสวนจตุจักรค่ะ สำหรับรถประจำทางมีหลายสายที่ผ่านสวนจตุจักร อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีสายอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าของเรา ไปสาย 138 ค่ะ ส่วนใครที่มารถส่วนตัวสามารถขับรถมาตามถนนพหลโยธินหรือถนนวิภาวดีรังสิตและหาที่จอดรถในบริเวณสวนจตุจักร มีลานจอดรถหลายแห่งที่สามารถจอดได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเดินชมตลาดปลาจตุจักรทั้งโซนลานเร่และห้องเช่า หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลและเพลิดเพลินกับการชมปลาสวยงามและสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ อย่าลืมมากันนะคะที่ตลาดปลาจตุจักร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปขอบคุณค่ะ